สวัสดีครับ การจัดอันดับโลก World Ranking ล่าสุด ณ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจบรายการ World Open สองพันยี่สิบสี่ แชมป์ได้แก่จัดทรัมป์รับคะแนน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คะแนน รวมเป็น หนึ่งล้านห้าหมื่นหนึ่งพัน คะแนน อันดับคงที่เดิมอยู่อันดับที่สอง รองแชมป์ได้แก่ติงจิ้นฮุย รับคะแนน เจ็ดหมื่นสามพัน คะแนน รวมเป็น สี่แสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย คะแนน เลื่อนขึ้นจากอันดับเก้าขึ้นมาอยู่อันดับที่เจ็ด เรามาดูสรุปอันดับคะแนน World Ranking ล่าสุด อันดับหนึ่ง คงที่เดิม รอนนี่ โอซูลิแวน หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน คะแนน อันดับสอง คงที่เดิม จัดทรัมป์ หนึ่งล้านห้าหมื่นหนึ่งพัน คะแนน อันดับสาม คงที่เดิม มาร์ค อัลเลน เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน คะแนน อันดับสี่ คงที่เดิม ลูก้า เบเซล เจ็ดแสนสามหมื่นห้าร้อย คะแนน อันดับห้า มาร์ค เซลบี้ หกแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย คะแนน อันดับหก คงที่เดิม ชอน เมอร์ฟี่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน คะแนน อันดับเจ็ด ขึ้นจากอันดับเก้า ติงจิ้นฮุย สี่แสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย คะแนน อันดับแปด ลงจากอันดับเจ็ด มาร์ค เจ วิลเลียมส์ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คะแนน อันดับเก้า ลงจากอันดับแปด อาลีคาร์เตอร์ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน คะแนน อันดับสิบ คงที่เดิม จอห์น ฮิกกินส์ สามแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบเอ็ด ขึ้นจากอันดับสิบสอง ชางอันดา สามแสนแปดหมื่นหกพัน คะแนน อันดับสิบสอง ลงจากอันดับสิบเอ็ด ไคเลนวินสัน สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบสาม คงที่เดิม แกรี่วินสัน สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบสี่ ขึ้นจากอันดับสิบห้า นิวโรเบสัน สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คะแนน อันดับสิบห้า ขึ้นจากอันดับสิบหก ทอมฟอร์ด สามแสนห้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับ สิบหก ขึ้นจากอันดับ สิบแปด แบร์รี่ฮอว์กินส์ สองแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนน ส่วนอันดับโลกของนักสนุกเกอร์ชาวไทย อันดับ ยี่สิบสาม คงที่เดิม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham สองแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับ สามสิบสาม คงที่เดิม เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยสิบเก้า คงที่เดิม น้องมิ้งสระบุรี ณชรัตน์ วงศ์หฤทัย ห้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คงที่เดิม ควิด คิวเฮ้าส์ นัสวินส์ เพชรมาลัยกุล สามพัน คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คงที่เดิม Baipat ศรีราชา สิริภาพร นนทคำจันทร์ ยังไม่มีคะแนน ไฮไลท์โปรแกรมถัดไป วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการคู่ผสมโลก World Mixed Double Championship สองพันยี่สิบสี่ ณ แมนเชสเตอร์เซ็นทรัล เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม นิวโรเบสันกับนิ้งสระบุรี ณชรัตน์ วงศ์หฤทัย ชนะคู่ของมาร์คเซลบี้กับรีเบคก้าเคนนา สี่ต่อสอง เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต้ม มาร์คเซลบี้ เงินรางวัลแชมป์ หกหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่น ปอนด์ เงินรางวัลอันดับ สาม และอันดับ สี่ สองหมื่น ปอนด์ ส่วนเบรกสูงสุดไม่มีเงินรางวัล รายการนี้เป็นรายการแข่งไม่มีคะแนนสะสม เป็นการเชิญนักสนุกเกอร์ชั้นนำจับคู่ผสมระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย โดยมีตัวยืนแชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม นิวโรเบสันกับมิ้งสระบุรี ณชรัตน์ วงศ์หฤทัย โดยมีจัดช้ำคู่กับ Baipat ศรีราชา สิริภาพร นนทคำจันทร์ ลูกาเบเซลคู่กับดีแอนอีแวนส์ มาร์คอเลนคู่กับรีเบคก้าเคนนาเข้ามาสมทบ รอบแรกใช้ระบบพบกันหมด จัดเรียงอันดับตามคะแนนที่ได้ ทีมที่ได้ที่หนึ่งกับที่สองจะเข้าไปชิงชนะเลิศ ใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม ส่วนอันดับสามและอันดับสี่อิงตามคะแนนที่ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ